สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วครับ กับช่องวินวินพระบ้านพระเหมาราคาถูกๆ ราคาแบ่งปันราคาหลักร้อยนะครับพี่ๆวันนี้ก็มาพบกันนะครับ นี่วันนี้ก็ได้พามาหลากหลายรายการเลยครับพี่ๆวันนี้ อี พี ที่ห้าสิบหกนะครับ วันนี้ก็ อี พี ที่ห้าสิบหกนะครับ มาพบกันเช่นเดิมนะครับพี่ๆกับช่องวินวินนะครับเหมือนเดิมครับกติกาตามเดิมสนใจพระรายการไหนนะครับพี่ๆก็สนโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม เจ็ด หก สอง นะครับ หรือ แอดไลน์ พี โอ เอ็น จี หนึ่ง เก้า ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ขอชมรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับเนาะวันนี้ก็ อี พี ที่ห้าสิบหกนะครับ เหมือนเดิมพี่ๆนำพระเครื่องราคาถูกๆมาแบ่งปันนะครับ วันนี้ก็หลากหลายรายการนะครับ ก็เดี๋ยวลองรับชมดูนะครับเนาะอ่ะรายการที่หนึ่งแล้วกันครับพี่ๆขออนุญาตปรับตำแหน่งนิดนึงเนาะบางรายการถ้าพระเลี่ยมจะสะท้อนนิดนึงนะครับโอเคนะเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะรายการที่หนึ่งครับพี่ๆไปกันได้เลยนะครับ รายการนี้จะเป็นพระอันนี้เขาเป็นพระเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะนะครับ เนื้อดินนะครับ นี่พระคงพระคงพระคง รายการที่หนึ่งนะครับ เป็นพระเนื้อดิน พระคงแบบนี้เลยครับพี่ๆลองดูนะครับเผื่อถูกอกถูกใจนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ พระคงพระคงเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆองค์นี้รายการที่หนึ่งพระคงนะครับ เอาสามร้อยบาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ลองดูนะเผื่อมีมุมมีทางนะครับนี่แบ่งปันกันนะครับ รายการที่หนึ่งพระคงเอาสามร้อยบาทนะครับพี่ๆต่อไปนะครับ รายการที่สองนะครับรายการที่สองได้มาอย่างนี้เขาบอกเป็นเป็นพระยี่ห้าศตวรรษเนื้อดินนะครับเป็นหลวงปู่ฮกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจพี่ๆลองดูนะครับนี่ครับเป็นพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อดินนะครับเอ้ยเนื้อผงขออภัยครับพี่เป็นเนื้อผงพระพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ รายการที่สองนะครับ เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆเอาสามร้อยบาทเผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะลองดูนะครับนี่องค์นี้เอาสามร้อยบาทเป็นเนื้อผงนะครับขออภัยเมื่อกี้นะครับให้รายละเอียดผิดไปนะครับนี่เอาสามร้อยบาทพระยี่สิบห้าศตวรรษแล้วก็รายการที่สามนะครับ รายการที่สามจะเป็นอันนี้ละกันครับพี่ๆอันนี้เป็นพระรอดอันนี้น่าจะแกะตลับมาดีอีกทีนะครับพี่ๆพระรอดมหาวันเนื้อดินแบบนี้เลยครับพี่ๆพระรอดกุมหาวันองค์นี้อุ้ยขออภัยครับ พระรอดครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับรายการที่สามเอาสามร้อยบาทครับพี่ๆนี่เผื่อพี่ๆท่านใดสนใจนะพระรอดพระรอดเอาสามร้อยบาทนะครับนี่ครับสวยงามมากๆเลยนะองค์นี้ พระรอดนะครับองค์นี้เอาสามร้อยบาท รายการที่สาม รายการที่สี่ครับ รายการที่สี่องค์นี้จะเป็นพระนางพญาบวกตลับหนึ่งใบพี่ๆตลับเก่าๆหนึ่งใบครับองค์นี้พระรายการที่สี่พระนางพญา เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆนี่ครับ นางพญาเป็นพิมพ์สามเหลี่ยมเนื้อดินแบบนี้ครับพี่ๆนี่ครับลองดูนะเผื่อถูกอกถูกใจยังไงนะครับ นี่องค์นี้ เป็นตลับโบราณนะตลับโบราณเก่าๆแบบนี้เลยครับพี่ๆองค์นี้เอาขอสี่ร้อยบาทแล้วกันครับรายการที่สี่นะครับ ขอสี่ร้อยบาทพี่ๆเผื่อถูกอกถูกใจนะครับเอาสี่ร้อยบาท รายการที่ห้านะครับรายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆพระสมเด็จแบบนี้เลยครับโอ้องค์นี้ก็เก่าๆนี่นะครับ รายการที่ห้านะครับ พระสมเด็จนะครับโอ้องค์นี้สวยงามมากๆครับ องค์นี้ขอสามร้อยบาทครับพี่ๆรายการที่ห้านะครับพระสมเด็จวัดระฆัง เอาสามร้อยบาทพี่ๆนี่ครับเนื้อเก่าๆแบบนี้เลยครับ นี่เอาสามร้อยบาทพระสมเด็จสวยงามมากๆครับองค์นี้ รายการห้านะครับ รายการที่หก เป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับรายการที่หกเป็นพระปิดตายันยุ่ง อันนี้ไม่ทราบไม่ทราบหลวงพ่อนะพี่แต่ดูเก่าๆดีนะ ปิดตายันยุ่งอันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อเลยครับ นี่ครับพี่ๆลองดูนะ เป็นปิดตายันยุ่งแบบนี้ครับพี่ๆรายการที่ห้า เอาสองร้อยบาทครับพี่ๆรายการนี้นะ ออกคล้ายๆเป็นแก่คล้ายๆเป็น ออกเป็นคล้ายๆเป็นสำริดป่ะผมไม่แน่ใจนะ นี่ครับเอาสองร้อยบาทครับพี่ๆปิดตายันยุ่ง เอาสองร้อยบาทรายการ หกนะครับรายการเจ็ด รายการเจ็ดเป็นจอบใหญ่พ่อไปนะครับพี่กำแพงนะครับวัดกำแพง จอบใหญ่พ่อไปนะครับในกำแพงองค์นี้ เฮ่งๆเลยครับพี่ๆห่วงเด้งๆเลยนะ นี่ครับองค์นี้เอาสามร้อยบาทครับรายการที่เจ็ดนะครับพี่ๆจอบพ่อไปนะครับนี่ เหรียญหล่อโบราณ นี่ครับ เอาสามร้อยบาทครับพี่ๆจอบใหญ่ พ่อไปนะครับนะ นะครับเหรียญหล่อโบราณนะครับเอาสามร้อยบาทพี่ๆ รายการเจ็ดรายการแปดนะครับรายการแปดเป็นพระ ปักน้ำนะครับพระปักน้ำ โอ้โหแต่แบบแทบจะมองไม่เห็นเลยพี่นะครับ กรอบเก่ามากเลยอันนี้ผมไม่แน่ใจรุ่นนะ ปักน้ำรายการแปดนะครับพี่พี่ ตรงนี้เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่รายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดเอาสี่ร้อยบาทครับ พระของขวัญปักน้ำนะแต่ผมไม่แน่ใจรุ่นเลยพี่ตรงนี้ไม่ได้ลงแฉลกนะ รายการแปดเอาสี่ร้อยบาท รายการเก้าเป็นเหรียญพ่อเดิมนะครับพี่ เป็นเหรียญพ่อเดิมนี่ครับรายการเก้าผิวหิ่งๆเลยครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดให้ดูแล้วกัน นี่พระเก่าเก็บเลยนะเนี่ยครับ รายการเก้าเป็นเหรียญพ่อเดิมปีแปดสองนะครับพี่พี่ ปั๊มข้างกระบอกนะครับพี่พี่ปั๊มข้างกระบอก เอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้ รายการเก้านะครับองค์นี้เป็นพ่อเดิมนะครับ พ่อเดิมปีแปดสองนะครับ ปั๊มข้างกระบอกนะพี่พี่ปั๊มข้างกระบอก ห่วงเชื่อมนะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่องค์นี้นะ รายการเก้าพ่อเดิมนะครับเอาสี่ร้อยบาท รายการสิบครับพ่อเงินครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับพี่พี่ โอ้เนื้อเป็นเกล็ดกระดี่เลยพี่พี่เนื้อเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ด โอ้โหองค์นี้ ขี้ตาน่าจะเป็นขี้ตาสี่ชายไหมผมไม่แน่ใจนะ เนี่ยใต้ฐานเป็นหล่อแบบเบ้ากระดกนะ เอาห้าร้อยบาทครับองค์นี้พี่พี่ เนื้อ เนื้อถือว่าเก่าจัดเลยพี่พี่องค์นี้นะ นี่ครับโอ้โหมีคราบขี้เบ้าครับพี่ คราบขี้เบ้าจากขุนเทียนอีกทีนะ รายการสิบนะครับเอาห้าร้อยบาทหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา เก่าจริงครับองค์นี้พี่พี่ นี่ครับรายการสิบนะครับนี่องค์นี้ฟอร์มสวยมากๆเลยครับ พ่อเงินพิมพ์ขี้ตารายการที่สิบนะครับเอาห้าร้อยบาท นี่ครับถือว่าสวยงามมากๆนะครับองค์นี้รายการสิบ รายการสิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่เป็นเหรียญเก่านี่นะครับพี่นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจหลวงพ่อนะพี่พี่นี่ครับ โอ้เส้นขนแมวเมื่อกี้ติด โอ้โหนี่เก่าเก๊กเลยพี่ ที่ได้เป็นบ้านมาเลยครับ รายการ รายการสิบเอ็ดนะครับรายการสิบเอ็ด รายการสิบเอ็ดเอาหกร้อยบาทครับพี่เหรียญเก่าเหรียญอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ มียันเหมือนกันครับพี่พี่ เอาเอาหกร้อยบาทแล้วกันครับรายการสิบเอ็ดนะครับรายการสิบเอ็ด เหรียญเกจินะครับแต่ผมไม่แน่ใจนะ เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ลองดูนะ รายการสิบสอง สิบสองเป็นอันนี้แล้วกันครับพี่พี่ นี่ครับ สิบสองเป็นพ่อดำนะครับ ปัตตานี พ่อดำจังหวัดปัตตานีครับพี่พี่ รายการสิบสองเหรียญสวยมากครับ ผิวแบบ ออกเป็นประหลอดเลยพี่ สวยคมมากครับ อันนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ รายการสิบสอง นี่ครับ เป็นหลวงพ่อดำจังหวัดปัตตานี เอาสามร้อยบาทครับพี่ รายการสิบสอง เหรียญสวยมากๆเลย นี่ครับ รายการสิบสอง เอาสามร้อยบาท รายการสิบสาม รายการสิบสามได้เป็นอันนี้มาครับพี่พี่ เป็นพ่อพรมนะ พ่อพรมเขากว้างหลังเต็ม เขาบอกเป็นบล็อกตาตาซ้อนนะ ตาซ้อนกันแบบนี้ครับพี่ นี่ครับ ผิวออกเป็นมะขามเปียกพี่พี่ออกเป็นแบบ ทองแดงทองแดงเก่านะครับพี่ทองแดงเก่า เอาแปดร้อยบาทครับองค์นี้เป็นผิวออกโซนมะขามเปียกเลยพี่พี่ บริเวณด้านหลังนะใต้ฐานจะมีคล้ายๆรอย เก็บแต่งแทงตะไบนะนี่ครับ ตะไบหยาบๆนี่ครับองค์นี้เป็นเป็นตาซ้อนนะครับเป็นบล็อกตาซ้อน เอาแปดร้อยบาทครับพี่พี่ลองดูนะ สวยมากครับ พระพรหมนะครับเขากว้างหลังเต็มน้ำทองแดงนะ เอาแปดร้อยบาท รายการสิบสามรายการสิบสี่ รายการสิบสี่ สิบสี่เป็นพ่อเดิมแล้วกันครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์สี่ ผมไม่แน่ใจนะอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์สี่ คอตึงนะองค์นี้เอาแปดร้อยบาทแล้วกันครับพี่รายการสิบสี่ <coughs> ขออภัยนะครับรายการสิบสี่พ่อเดิมนะครับพี่เอาแปดร้อยบาทแล้วกัน แต่ผมไม่แน่ใจพิมพ์นะพี่อันนี้มีรอยจานนะครับใต้ฐาน นี่ครับ เป็นพิมพ์อะไรนะผมไม่แน่ใจเลยพี่แต่ว่าประมาณนี้แล้วกัน นี่ครับเอาแปดร้อยบาทแล้วกันครับรายการสิบสี่ รายการสิบห้าเป็นเหรียญแล้วกันครับองค์นี้จะเป็นพ่อฉุยครับพี่พี่ เหรียญพ่อฉุยองค์นี้จมูกเป็นแท่งตั้งเลยพี่ นี่ครับ เหรียญหงเชื่อมนะครับพ่อฉุยหิ่งๆเลย เสื้อเกาะเมืองเพชรนะครับปั๊มข้างกระบอก เอาสี่ร้อยบาทครับพี่พี่ พ่อฉุยนะครับเอาสี่ร้อยบาท เผื่อพี่ๆท่านใดนี่ครับลองดูนะ รายการสิบห้านะครับสิบห้าพ่อฉุย เอาสี่ร้อยบาทตัวหนังสือคมมากๆปั๊มเป็นข้างกระบอกนะครับพี่ขอปิ้นตั้ง เอาสี่ร้อยบาทเพราะฉุยสวยนะ รายการสิบหก สิบหกเป็นพ่อทวดบล็อกวงเดือนนะครับพี่สิบหกพ่อทวดบล็อกวงเดือน นี่ครับใบหน้าใบตาเส้นหน้าผาก เส้นริ้วผิวจีวรนะครับสวยงามมากๆครับองค์นี้ นี่ครับองค์นี้เป็นหลังหนังสือครับพี่ๆหลังหนังสือ องค์นี้เอาหกร้อยบาทแล้วกันครับพี่ๆหลังตัวหนังสือนะ หลังตัวหนังสือเอาหกร้อยบาทเออแล้วก็พี่อะไรนะถามหาพ่อกลั่นมา เดี๋ยวผม รายรายการต่อไปให้นะครับ ปู่ทวดนะครับองค์นี้จะเป็นหลังเตารีดหลังหนังสือนะครับพี่เตารีดหนังสือ นี่ครับมีวงเดือนนะเส้นวงเดือน คมชัดมากนะครับสนใจยังไงลองดูนะครับพี่ทักโทรถามพูดคุยกัน รายการต่อไปครับ พระปิดตา วันนี้น่าน่าจะสักยี่สิบรายการยี่สิบกลางๆแล้วกันพี่พี่พระปิดตาปู่เอี่ยมนะครับพี่พี่อันนี้จะเป็นปู่เอี่ยมแต่ผมไม่แน่ใจ เนี่ยครับเขาเรียกอะไรนะ เอาสามร้อยบาทแล้วกันครับพระปิดตา รายการสิบเจ็ดนะครับรายการสิบเจ็ดเป็นปู่เอี่ยมนะครับพี่ เอาสามร้อยบาทนะครับเอาสามร้อยบาท สิบเจ็ดปู่เอี่ยมเอาสามร้อยบาทนะครับ สิบแปด สิบแปดเอ๊ะวันนั้นขึ้นหรือยัง เดี๋ยวนะสิบแปด สิบแปดมีมีองค์นี้นะมีพ่อเงินตลับเงินองค์นี้นะเก่าๆดีครับพี่ๆองค์นี้ ออกเป็นพิมพ์นิยมนะครับนี่องค์นี้ใบหน้าใบตาคมๆสวยงามมากๆเลยครับพี่ๆสิบแปดเป็นพิมพ์นิยมนะนี่ครับ เอาหกร้อยบาทครับพี่ตลับอย่างเดียวทำใหม่เกินนะ ตลับเป็นเงินโบราณนะครับพี่เงินเก่า องค์นี้ สิบแปดเอาหกร้อยบาทครับพี่ตลับอย่างเดียวทำใหม่เกินแน่นอน นี่ครับพ่อเงินนะ เลี่ยมมาอย่างนี้แต่ฟอร์มสวยมากครับ เอาหกร้อยบาทพอพี่ ราคาเบาๆนะ เบาหย่องเลยพี่พี่ รายการสิบเก้านะครับสิบเก้าเป็น พระผงหลวงปู่ทวดนะครับพี่เป็นเนื้อว่านนะครับ พระผงเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับพี่พี่ ตรงนี้สวยงามมากๆเลยครับ พระผงอ่าพระเนื้อว่านหลวงปู่ทวดนะครับปีเก้าเจ็ด ไหลจุดนะครับองค์นี้ นี่ครับ พระปู่ทวดว่าน นี่ครับเอาสี่ร้อยบาทครับองค์นี้รายการที่ สิบเก้านะครับรายการที่สิบเก้าเอาสี่ร้อยบาท พระ ปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ สิบเก้า รายการที่ยี่สิบครับพี่เออตอนแรกว่าคิดว่าจะไม่มีสมเด็จนี้ได้สมเด็จมาองค์หนึ่ง ยี่สิบเป็นสมเด็จวัดเกตนะโอ้โหแต่สภาพ หย่อนเยอะเลยนะพี่นะหย่อนเยอะเลย องค์นี้น่าจะเป็นหกชั้นนะครับหกชั้น องค์นี้เอาหกร้อยบาทครับพี่พี่ <coughs> พระสมเด็จนะครับวัดเกตชโยนะครับองค์นี้เอาหกร้อยบาท นี่ครับองค์นี้สภาพใช้เยอะเลยครับพี่พี่ สภาพใช้ค่อนข้างเยอะเลยเอาหกร้อยพอครับพี่พี่องค์นี้นะ พระสมเด็จวัดเกตนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับอ่ะพอกันนะมีพี่ๆถามหาพอกันมา องค์นี้เอาห้าร้อยบาทพอครับพี่องค์นี้จะเป็นเสี้ยนตองนะพี่องค์นี้เสี้ยนตอง รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับองค์นี้เป็นเสี้ยนตองนะครับ เอาห้าร้อยบาทพอครับพี่พี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับ เป็นพิมพ์ เหมือนพิมพ์เสี้ยนตองนะผมไม่แน่ใจมันจะมีมีขอเบ็ดกับเสี้ยนตองนะเนี่ยเป็นเส้นเส้นเส้นแบบนี้ครับพี่พี่ เอาห้าร้อยบาทนะครับ <coughs> รายการต่อ <coughs> รายการต่อไปรายการยี่สิบสองนะครับโอ้โหไม่ไหว คันคอคลายคอนะวันนี้ ยี่สิบสองเป็น พระ ยักษ์ท้าวเวสสุวรรณนะครับนี่วัดสุทัศน์ เอาสี่ร้อยบาทแล้วกันครับพี่พี่ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดสุทัศน์นะผม